เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
เมื่อช่วงปี 2536 เกษตรกรผู้เลี้ยงเห็ดหลายรายต้องประสบกับปัญหาเห็ดล้นตลาด แต่ด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้ของผู้แทนธุรกิจรายนี้ ก็ได้ทำให้เขาคิดลองผิดลองถูกนำเห็ดมาแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย จนสุดท้ายก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรค และกลายเป็นเจ้าของธุรกิจเห็ดแปรรูปที่มีชื่อเสียงของภาคใต้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากทุนเริ่มต้นเพียงแค่กระทะ1ใบกับเห็ด 10 กิโลกรัม ปัจจุบันเห็ดทอดนาโนได้พัฒนากลายเป็นสินค้าที่สร้างชื่อให้กับจังหวัดพัทลุง พร้อมๆกับเบื้องหลังความสำเร็จที่น่าสนใจของเขาคนนี้ค่ะ
เราเจอภาวะเห็ดล้นตลาดก็นึกถึงการชุบแป้งทอดเราก็มีแนวคิดที่ว่าทำยังไงที่ว่าให้เห็ดทอดเนี่ยเป็นของฝากขึ้นมาให้ได้
ด้วยธรรมชาติของเห็ดเป็นพืชที่เน่าเสียได้ง่ายกว่าผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆ การแปรรูปจึงเป็นแนวทางที่จะช่วยเก็บรักษาเห็ดไว้ให้นานขึ้น จึงไม่แปลกเลยล่ะค่ะ ที่ธุรกิจอาหารแปรรูปจากเห็ดจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้บริโภคที่หันมานิยมรับประทานเห็ดเพื่อสุขภาพค่ะ
คือจุดเด่นของตัวนี้เขาทำจากผักจริงๆ snack จากแป้งที่มีแต่ความอร่อย snack จากผักที่มีประโยชน์ตัวนี้เนี่ยเป็นความลงตัวระหว่างผักและแป้งสามารถนำเสนอได้ทั้งความอร่อยและก็ประโยชน์ไปในตัว
ฟาร์มเห็ดขนาด 40 โรงเรือนของคุณชัยยงนี้ ปลูกเห็ดไว้ทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ โดยคุณชัยยงจะดูแลใส่ใจเจ้าเห็ดเหล่านี้เป็นอย่างดี เพราะเขาเชื่อว่าถ้าวัตถุดิบแข็งแรงมีคุณภาพที่ดีแล้ว การนำไปแปรรูปก็จะได้คุณค่าทางอาหารอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ
เมื่อเราปรับปรุงบรรจุภัณฑ์เนี่ยยอดขายโตขึ้น2เท่าเลยเพราะว่าเมื่อบรรจุภัณฑ์สวยขึ้นเนี่ยมันเหมาะที่จะซื้อฝากมากขึ้น
เมื่อสามารถยืดอายุของเห็ดให้เก็บไว้ได้นานถึง 4 เดือน บวกกับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ดูทันสมัย ก็ทำให้เห็ดแปรรูปแบรนด์นี้ สามารถกระจายสินค้าไปยังร้านขายของฝาก และร้านสะดวกซื้อได้อย่างไม่ต้องลงแรงมากนัก แถมยังได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้บริโภครุ่นใหม่อีกด้วยล่ะค่ะ
ต้องเริ่มต้นที่กล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้านำเสนอแต่ละที่มีของดีของตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ต้องกล้าคิดทำให้ดีกว่านั้นอีก
อดทนและตั้งมั่นในความเชื่อของตัวเอง จากอุปสรรคในวันนั้นก็จะกลายมาเป็นแรงผลักดันให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ บนโลกธุรกิจยังมีพื้นที่ว่างสำหรับความคิดที่ดีเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมคลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด สำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด